ฮัลโหล สวัสดีจ้ะน้องๆ เจ๊กันรายงานตัวจ้า เจ๊ไม่ได้จะมาชวนเล่นเกม หรือว่าจะมา cast เกมให้ฟังหรอกนะจ๊ะ แต่ว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องราวลึกลับ สุด black fantasy จากทั่วโลก และในวันนี้ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของตุ๊กตาสุดลึกลับ ชวนขนหัวลุกกัน แต่เรื่องอะไรเจ๊จะนั่งเม้าท์มอยคนเดียวล่ะ เจ๊ก็ต้องมีแขกรับเชิญกันบ้าง เอาล่ะจ้ะ แขกรับเชิญของเจ๊ก็ไม่ใช่คนอื่นไกล พี่พามของเรานั่นเองจ้า
ไง
อืมสวัสดีจ้าน้องพาม
สวัสดีเช่นกัน
ก่อนที่จะเข้าเรื่องตุ๊กตาในวันนี้เนี่ยนะ เจ๊ขอถามหน่อยดีกว่า ตอนเด็กๆเนี่ย พามมีตุ๊กตาตัวโปรดกับเขาไหมจ๊ะ
ฉันน่ะชอบตุ๊กตาแกะนะ ถ้าได้นอนแบบคนปกติก็อยากจะนอนกอด
อืม แล้วถ้าสมมุติว่า ตุ๊กตาที่เราแสนจะรักเนี่ย มีความลับซ่อนอยู่ หรือว่ามีพลังงานลึกลับบางอย่างสิงอยู่ มันจะเกิดอะไรกันขึ้นล่ะ
สำหรับฉันเนี่ย ถ้ามันมอบความตายที่น่าสนใจให้มันก็คงจะดีนะ แต่คนอื่นก็คงจะหวังว่าไม่ใช่ตุ๊กตาตัวเดียวที่ตัวเองมีแหละนะ
เฮ้ย เธอเนี่ยนะ วันๆก็สนใจแต่เรื่องมอบความตายเนี่ยนะ น่าเบื่อจริงๆเลย แต่ว่าน้องๆคะ ถ้าใครอยู่บ้านเหงาๆไม่อยากเบื่อ เจ๊แนะนำเลยจ้า ผู้สนับสนุนสุดใจดีในช่วงนี้ ฟาดาวเกียร์ เกมการ์ดฝีมือคนไทยนะจ๊ะ ใครเป็นสายเกมการ์ดห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วอย่าลืมมารีวิวให้เจ๊ฟังด้วยนะจ๊ะ มาเข้าเรื่องกันต่อ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของสิบตุ๊กตาทั่วโลกที่มีตำนานสุดสยองให้ฟังกัน ระวังกันไว้นะจ๊ะเด็กๆ ตุ๊กตาที่บ้านน้องๆน่ะ มีอยู่ใน list นี้ด้วยหรือเปล่า <laughs> มาที่ตุ๊กตาตัวแรก ตุ๊กตาแอนนาเบล เจเชื่อนะ ว่าคงไม่มีใครเนี่ยไม่เคยได้ยินชื่อนี้แน่ๆ โอ้โห หนังดังซะเบอร์นั้นน่ะ แต่เจ๊ได้ข่าวว่า รูปร่างของตุ๊กตาแอนนาเบลกับในหนังของจริงอ่ะ มันไม่เหมือนกันเหรอ
ใช่แล้ว ในภาพยนตร์น่ะจะมีรูปลักษณ์ที่สุดสยองขวัญ แต่ในความเป็นจริงแล้วแอนนาเบลนั้นเป็นตุ๊กตาผ้าหน้าตาน่ารัก ผมสีแดง แต่ประวัติของมันนะก็หลอนไม่แพ้ที่เห็นในหนังเลยนะ โดยเฉพาะในปีพศสองห้าหนึ่งสามเนี่ย ดอนน่าได้รับตุ๊กตาตัวนี้มาเป็นของขวัญ แล้วก็เริ่มรู้สึกแปลกๆกับตุ๊กตาตัวนี้ เพราะอยู่ๆมันก็เคลื่อนไหวแล้วก็เปลี่ยนท่าทางได้เอง บางทีก็มีกระดาษที่เขียนไว้ว่าช่วยด้วย จนทำให้ทุกคนนั้นหวาดกลัวไปหมดเลย
เออ เออถ้าถ้าถ้าเฮี้ยนเบอร์นี้แล้วเขาจัดการกับมันยังไงอะ
เอ่อ ปัจจุบันตุ๊กตาตัวนี้ก็ถูกตั้งโชว์ไว้อย่างดีที่พิพิธภัณฑ์ออกคัลต์ที่สหรัฐอเมริกาน่ะนะ โดยมีป้ายเตือนว่าห้ามแตะต้อง หรือเปิดตู้โชว์เด็ดขาด เพราะเคยมีคนได้ลองแล้วแล้วก็เจอดีนั่นเอง
<laughs> ถ้าวันไหนมีข่าวเปิดตู้โชว์ก็ไม่ต้องแปลกใจนะ ถามการินได้เลย เจมั่นใจตานั่นเนี่ยนะ <laughs> ชอบ
<laughs>
มาที่ตุ๊กตาตัวที่สอง ตุ๊กตาโรเบิร์ต ตัวนี้เนี่ยเจ๊ก็มั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเห็นผ่านตากันมาบ้าง เพราะว่าเจ้าตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างชักกี้ ตุ๊กตาผีสิงที่แบบนางจะถือมีดจ้วงในตำนานน่ะ นึกออกใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเจ๊ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เท่าไหร่อ่ะ พามพอจะเล่าให้เจ๊ฟังได้ปะ
เฮ้ย โรเบิร์ตที่เป็นตุ๊กตาเด็กผู้ชายที่สูงแค่สามฟุต ก็ประมาณสามไม้บรรทัดต่อกัน เขาถูกตั้งชื่อตามเจ้าของเลยคือโรเบิร์ตยูจีนออโต้
หืม ตั้งชื่อเดียวกันแบบนี้ สงสัยเจ้าของคงจะรักมากเลยเนาะ
อ่าฮะ แต่เหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มต้นขึ้นในบ้าน เช่นมีข้าวของเสียหายหรือหายไป โดยที่ยูจีนบอกว่าตุ๊กตาโรเบิร์ตเป็นคนทำ พอเปลี่ยนเจ้าของ เจ้าของใหม่ก็บอกว่าตุ๊กตาโรเบิร์ตนั้นพยายามจะฆ่าเธออีกด้วย แม้แต่ฉันเองก็ยังเห็นเค้าลางของความตายเลยนะเนี่ย ปัจจุบันนั้น ตุ๊กตาตัวนี้ก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งในอเมริกา ว่ากันว่าก่อนถ่ายรูปก็ต้องขออนุญาตเจ้าโรเบิร์ตก่อนด้วยนะ เพราะว่าเราถ่ายรูปโดยที่เจ้าโรเบิร์ตเนี่ยไม่ได้เอียงคอตอบรับให้ถ่ายแล้วก็นะ อาจเกิดเรื่องสยองขวัญขึ้นก็เป็นได้
เอ่อ ไม่เป็นไร พอดีเจ๊อ่อนภาษาอังกฤษอะ คงจะไปพูดขออนุญาตเขาไม่เป็นหรอก <laughs> มาที่ตุ๊กตาตัวที่สาม ตุ๊กตาโอคิคุ ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยนะ เป็นตุ๊กตาผู้หญิงจากประเทศญี่ปุ่น แต่ความพิเศษของตุ๊กตาตัวเนี้ย เส้นผมของตุ๊กตาเนี่ย ทำมาจากผมของคนจริงๆ
อ่าใช่ใช่ ในสมัยโบราณนะพวกอุปกรณ์ทำตุ๊กตาน่ะมันไม่ได้ก้าวหน้ามากหรอกนะ ดังนั้นถ้าเกิดสามารถทำตุ๊กตาที่มันสามารถเหมือนคนได้จริงๆแล้วล่ะก็ ก็จะยิ่งเป็นงานศิลปะชั้นดี ตุ๊กตาตัวนี้ก็เช่นกัน ทว่าเมื่อเจ้าของได้ตายจากไป ก็เริ่มมีบางอย่างที่ผิดปกติขึ้นกับโอคิคุ โดยคนรอบข้างเริ่มสังเกตเห็นรอยยิ้มโผล่ขึ้นมาบนใบหน้าของตุ๊กตาตัวนี้เส้นผมเองก็เริ่มจะงอกยาวขึ้นเรื่อยๆอย่างไร้สาเหตุอีกด้วย
เออ โอ้โห แล้วคนไม่หลอนกันแย่เหรอ
คนทั่วไปก็ต้องกลัวอยู่แล้วแหละ ตุ๊กตาโอคิคุเลยถูกย้ายไปอยู่ที่วัดเมนเนนจิ จังหวัดฮอกไกโด พร้อมกับทำพิธีตัดผมทุกปี แต่ผมก็ยังยาวออกมาเรื่อยๆ ก็มีบางคนคาดเดาเช่นกันว่า ผมยาวเป็นเพราะว่าตุ๊กตามันเก่าหรือเปล่า กาวยึดผมมันเสื่อมสภาพจนผมมันหลุดออกมาจนดูเหมือนยาวขึ้นด้วยละมั้ง
โอ้โห ถ้าเป็นเจนะ ต่อให้บอกว่ากาวคลายตัวเนี่ยก็ไม่เก็บไว้หรอก อีกอย่างมันก็พิสูจน์ไม่ได้จริงปะล่ะว่าโอคิคุอ่ะไม่มีวิญญาณของเด็กสาวเจ้าของที่เสียชีวิตอยู่จริงๆอ่ะ
แล้วฉันจะไปรู้เหรอ
มาถึงตุ๊กตาตัวที่สี่กันบ้าง ตุ๊กตาเลตต้า เป็นตุ๊กตาที่หน้าย่นจมูกโด่ง คือเห็นรูปแล้วเนี่ยเจ๊มีความรู้สึกว่าเหมือนเป็นคุณยายในเรื่องสโนไวท์อ่ะที่เขาให้กินแอปเปิลแดงอ่ะ
อ่า คุณยายเหรอ เออ หน้าตาของตุ๊กตาตัวนี้ก็ดูน่ากลัวจริงๆอ่ะนะ ทำให้ไม่มีใครต้อนรับมันเลย แถมยังมีเรื่องเล่าด้วยว่ามันออกไปเดินเล่นข้างนอกเพราะว่ามีรอยเท้าบนดิน หรือมันขยับเองได้ แถมยังจ้องตาอยู่ตลอดเวลาด้วย ถึงเรื่องเล่าจะฟังดูน่ากลัวนะ แต่ตุ๊กตาเลตต้าเนี่ยแทบจะไม่เคยทำร้ายหรือทำให้ใครเสียชีวิตเลย ไม่เหมือนกับตุ๊กตาบางตัวที่ขู่ฆ่ามนุษย์ด้วยซ้ำ เจ้าเลตต้าเนี่ยเพียงแค่หน้าตามันอัปลักษณ์ก็เท่านั้นเอง มันก็เลยทำให้คนนั้นหวาดกลัวจนเป็นที่เลื่องลือก็เท่านั้นน่ะ
สำหรับเจ๊มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นน่ะ มาที่ตุ๊กตาตัวต่อไปดีกว่า ตุ๊กตาตัวที่ห้า ตุ๊กตาแมนดี้ เป็นตุ๊กตาเด็กหญิงที่มีรอยแตกร้าวบนใบหน้า ซึ่งเจ้าของเดิมที่ไม่ทราบชื่อก็เอามาบริจาคให้กับพิพิธภัณฑ์เควสเนลประเทศแคนาดา ตัวนี้ที่เขาว่าหลอนๆเนี่ยเป็นเพราะว่าหน้าตาน่ากลัวด้วยเหมือนกันหรือเปล่าวะพาม
ก็ไม่เชิงหรอกนะ เพราะมีเหตุการณ์หลอนที่ทำให้รู้สึกว่าวิญญาณที่สิงอยู่ในตุ๊กตาตัวนี้ยังเฮี้ยนอยู่ โดยเฉพาะหลังจากที่ได้รับบริจาค เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์ก็ได้ยินเสียงแปลกๆกุ๊กกักกุ๊กกักในกล่องของเจ้าตุ๊กตาแมนดี้นี้อยู่ตลอด คล้ายกับว่าตุ๊กตาตัวนี้กำลังขยับไปมาอยู่ในถุง และในคืนนั้นเอง หลังจากที่ตุ๊กตาตัวนี้ถูกทิ้งเอาไว้ในห้องของพิพิธภัณฑ์ ของทุกอย่างก็กระจัดกระจาย ราวกับว่าใครบางคนบุกเข้ามาทำลายข้าวของ ทั้งๆที่มันก็ไม่มีรอยงัดแงะอะไรเลย แถมว่ากันว่าตอนที่เธอถูกจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์แล้ว คนที่มาเยี่ยมชมยังเจอเหตุการณ์ที่ชวนสยองขวัญ ยังรู้สึกเสียวสันหลังตอนที่สบตา หรือพอถ่ายรูปภาพก็เบลอเป็นแสงขาว ทำเอาแม้แต่เจ้าหน้าที่ที่เฝ้าก็ยังขนลุกไปด้วยเลย
เฮ้ย ของกระจัดกระจายเป็นเพราะว่ามีพายุเปล่า คิดมาก
พายุข้างในเนี่ยนะ อ้อ
มาตุ๊กตาตัวที่หกกันบ้าง ตุ๊กตาจูเลียต เป็นตุ๊กตาเด็กน้อยที่ลือกันว่ามีวิญญาณสิงถึงสี่ดวงเลยทีเดียว เฮ้ย เดี๋ยว ที่เราเล่ามาเนี่ย แต่ละตัวเนี่ย หนึ่งตัวก็มีวิญญาณหนึ่งดวง แล้วทำไมตัวนี้ถึงเป็นสี่ดวงล่ะ
<laughs> ฉันจะบอกให้ละกันว่าทำไม เพราะว่าตุ๊กตาจูเลียตนั้นก็เหมือนมรดกตกทอดประจำตระกูลหนึ่งมีมากกว่าถึงสี่รุ่นด้วยกัน ทำให้เชื่อกันว่ามันกักเก็บวิญญาณของคนในตระกูลนั้นเอาไว้นั่นเอง
แต่ถ้ายืนยันเบอร์นั้นเนี่ยว่ามีดวงวิญญาณสี่ดวงสถิตอยู่ เจว่ามันต้องมีเหตุการณ์อะไรที่มากกว่านั้นใช่ไหม
ครับ มันก็มีแหละไอเหตุการณ์ที่ว่านั่นน่ะ คือว่าแอนนาหญิงสาวคนหนึ่งในตระกูลที่สามารถยืนยันเรื่องจำนวนของดวงวิญญาณได้ เธอเล่าว่าตระกูลของเธอนั้นได้ตุ๊กตาจูเลียตมาตั้งแต่รุ่นของยายทวด และหลังจากนั้นผู้หญิงทุกคนในตระกูลก็จะตั้งท้องลูกถึงสองคน และลูกชายจะเสียชีวิตภายในเวลาอันรวดเร็ว ซึ่งแอนนาเองก็เสียลูกชายไปด้วยเช่นกัน แอนนาเคยสืบและพบความจริงว่ายายทวดของเธอนั้นได้รับตุ๊กตาตัวนี้มาจากเพื่อนเก่า แต่เป็นเพื่อนรักที่หักเหลี่ยมโหด ที่สาปแช่งยายทวดผ่านตุ๊กตา เลยกลายเป็นเหมือนกับคำสาปวนลูปอยู่กับตระกูลของแอนนาไปเลย ไม่รู้ว่าจะโกรธแค้นอะไรขนาดนี้ รู้แค่ว่าปัจจุบันคำสาปนี้ก็ยังดำเนินอยู่ และไม่มีใครกล้าทำลายตุ๊กตาตัวนั้น เพราะว่ามันเหมือนกับการทำร้ายวิญญาณของเหล่าลูกชายที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นเอง
จะว่าเศร้าก็เศร้านะ แถมไม่มีอะไรที่มาหักล้างคำสาปได้อีกต่างหาก มาตุ๊กตาตัวที่เจ็ดกันบ้างดีกว่า ตุ๊กตาฮาโร เดี๋ยวนะ ตุ๊กตาตัวนี้นี่เกี่ยวกับการซื้อของออนไลน์ด้วยเหรอ
<laughs> ระวังไว้ละกันนะ ใช่แล้ว มันอาจจะทำให้เจ๊รู้สึกกลัวกับการซื้อของออนไลน์ไปเลยก็ได้นะ เพราะตุ๊กตาฮาโลเนี่ยถูกวางขายบน eBay และมีคนซื้อมาสำหรับถ่ายภาพยนตร์ เพราะว่าแขนและปากของมันสามารถขยับได้เอง และเหมือนว่ามันจะพยายามพูดอยู่ตลอดเวลาด้วย นอกจากนี้เจ้าของที่ครอบครองมันก็เจอแต่เรื่องโชคร้าย ล้มตายยังไม่ทราบสาเหตุ จนตอนนี้ก็ไม่มีใครกล้าไปยุ่งกับมันแล้วล่ะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตุ๊กตาตัวนี้มันหายไปอยู่ไหนแล้วเช่นกัน
ฮะ ไม่รู้ว่าหายตัวไปที่ไหน คงไม่อยู่แถวบ้านเจ๊หรอกมั้ง คืออันนี้เนี่ยยิ่งกว่าหลอกขายของปลอมนะ เรียกว่าหลอกขายผีออนไลน์เลยดีกว่า มาที่ตุ๊กตาตัวที่แปดกันบ้าง ตุ๊กตาปูป้า เป็นตุ๊กตาที่ทำมาจากผ้าสักหลาด มีความสูงถึงหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตร อันนี้ก็พอๆกับเด็กอนุบาลคนหนึ่งเลยนะ แล้วไม่พอนะ ผมของตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยทำจากผมคนจริงๆ เหมือนตุ๊กตาโอคิคุเลยอะ แต่ว่าแค่นี้ก็หลอนแล้วนะ มันมันมีหลอนกว่านี้อีกเหรอพาม
เฮ้ย ไม่รู้สินะ แต่เจ้าของได้เล่าไว้ว่าตุ๊กตาปูป้าเนี่ยมีชีวิตและมีความคิดเป็นของตัวเอง เป็นเพื่อนรักของเธอ และคอยช่วยชีวิตเธอมาก่อน แต่ทันทีที่เจ้าของตาย คนในครอบครัวก็เอาตุ๊กตาปูป้านี้ไปเก็บไว้ในตู้กระจก พร้อมกับยืนกรานว่าตุ๊กตาตัวนี้มันมีอะไรแปลกๆ มันขยับได้เอง ชอบทำเสียงตึงตัง และพยายามจะหนีออกจากตู้กระจกด้วย เคยมีการอัดคลิปวิดีโอถ่ายภาพเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ไว้อยู่ แต่คลิปที่ว่านั้นก็กลายเป็นภาพสีขาวพร้อมกับลายมือเด็กเขียนว่า ปูป้าไม่ หลังจากนั้นเจ้าตุ๊กตาตัวนั้นก็หายไปเลย
อยู่บ้านเธอหรือเปล่าพราม <laughs> หยอกหยอก ถึงคิวของตุ๊กตาตัวที่เก้า ปูเลาอูบินบาร์บี้ หรือบาร์บี้แห่งเกาะปูเลาอูบิน ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยประวัติยาวนานมาก ตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยหนีเหล่าทหารแล้วก็พลาดท่าตกหน้าผาเสียชีวิต คือ มันก็เป็นเรื่องเศร้าไม่ใช่หรอ ไม่ได้เห็นเกี่ยวกับตุ๊กตาเลยนะ
มันเริ่มเกี่ยวกับตุ๊กตาตัวนี้หลังจากผ่านเหตุการณ์นั้นไปได้เกือบหนึ่งร้อยปี มีชายคนหนึ่งได้อาศัยอยู่ในเกาะปูลาอูบิน ได้ฝันประหลาดว่ามีเด็กคนหนึ่งกำลังพาเดินไปที่ร้านขายของเล่น และขอให้ซื้อตุ๊กตาบาร์บี้ตัวหนึ่งให้ พอตื่นขึ้นมาเขาก็ได้เดินทางไปร้านขายของเล่นแบบในฝันเลย และได้พบกับตุ๊กตาบาร์บี้ที่เหมือนในฝันเป๊ะๆเลยอยู่ตรงนั้น จึงตัดสินใจซื้อมันมาแล้วนำมันไปวางไว้ที่ศาลเพียงตาของเธอด้วยตัวเอง
แล้วไงอ่ะ เด็กผู้หญิงคนนั้นก็เลยสิงตุ๊กตาแล้วก็อาละวาดแก้แค้นไปทั่วทั้งเกาะเหรอ
ใจเย็นเจ๊ เรื่องนั้นมันไม่มีหรอกนะ <laughs> มันไม่มีเรื่องอะไรสยองขวัญที่เกิดขึ้นกับบาร์บี้ตัวนั้นหรอกนะ แต่ในปัจจุบันนั้น ตุ๊กตาบาร์บี้แห่งเกาะปูลาอูบิน ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่นักท่องเที่ยวต่างพากันมาไหว้ และมีการถวายเครื่องสำอางต่างๆ เช่น น้ำหอมหรือลิปสติกเพื่อหวังว่าวิญญาณสาวน้อยตัวนี้จะไปสู่สุคติ และนำพาความโชคดีมาสู่ทุกคนที่มาเยี่ยม
จริงๆก็เป็นเรื่องราวที่ลึกลับแต่ก็แฝงไปด้วยความเศร้าจริงๆอะนะ มาถึงตุ๊กตาตัวสุดท้ายตัวที่สิบตุ๊กตาเพกกี้ เป็นตุ๊กตาหน้าเด็กผมบลอนด์แต่เขาว่ากันว่าใครที่ได้สบตากับนางนะจะมีอาการป่วยหนักแบบไม่ทราบสาเหตุ เออแล้วจะเอารูปประกอบเนี่ยให้คุณผู้ชมดูยังไงดีอะเซ็นเซอร์แค่ตาดีไหม
ถึงจะไม่เซ็นเซอร์ฉันก็เป็นอมตะอยู่ดีอะ แต่เซ็นเซอร์ให้ผู้ฟังก็แล้วกัน เรื่องราวของตุ๊กตาตัวนี้ไม่มีที่มาและที่ไปแน่ชัด แต่เจ้าของของเธอเคยให้สัมภาษณ์ว่า รู้สึกขนลุกแปลกๆเวลาที่จ้องตามัน และเริ่มมีอาการเจ็บหน้าอกอย่างไม่ทราบสาเหตุด้วย ครั้งหนึ่งเธอเคยอัดคลิปเล่าเรื่องตุ๊กตาตัวนี้ลงอินเทอร์เน็ต และมีคนอยากจะพิสูจน์ด้วยการมานั่งจ้องตุ๊กตาเพ็กกี้ และมีอาการเจ็บปวดทรมานก็ไม่ต่างกันเลย ปัจจุบันตุ๊กตาเพ็กกี้ก็ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีในพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งของลาสเวกัส ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยคนที่อยากจะเข้าชมก็ต้องเซ็นเอกสารยินยอมทุกครั้งก่อนที่จะเข้าไปดู เพราะพิพิธภัณฑ์จะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ถ้าเผลอไปจ้องตามันขึ้นแล้วเกิดเป็นอะไรไปแม้แต่นิดเดียว
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอโห น่ากลัว เอาละจ้ะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับสิบตุ๊กตาอาถรรพ์ในตำนาน เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ คิดว่าตัวไหนหลอนที่สุด โดนใจสุด อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะจ๊ะ
หรือว่าถ้าใครมีเรื่องเล่าชวนสยองขวัญที่เกี่ยวกับตุ๊กตาที่อยู่ในบ้านก็เอามาแบ่งปันให้ฟังกันได้นะ
และเจ๊ขอเน้นย้ำว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยไม่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ บางเรื่องก็ไม่มีหลักฐานแน่ชัด ยังไงทุกคนก็ฟังหูไว้หูนะจ๊ะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเอาตุ๊กตาที่เรามีเนี่ยไปเผานะจ๊ะ ตุ๊กตาทุกตัวเนี่ยไม่ได้มีวิญญาณสิงสถิตอยู่นะ ดีไม่ดีจะเป็นการเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์ให้โลกด้วยซ้ำนะ
อีกอย่าง บางทีที่เราคิดว่าตุ๊กตามีผีสิงอยู่ ก็อาจจะเป็นเพราะว่ารูปลักษณ์ที่คล้ายคนจริงๆจนทำให้เรานั้นเกิดจินตนาการถึงเรื่องผีก็ได้ และถึงตุ๊กตาเหล่านั้นจะมีวิญญาณสิงอยู่ก็จริง ก็ขอให้คิดไว้ว่าวิญญาณปกติก็จะไม่ระรานใครอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ไปสร้างความแค้นให้กับมันก่อน ดังนั้น ก็แค่ปฏิบัติตามคำแนะนำก็แค่นั้นน่ะ
อุตตะ มีมุมนี้กับเขาด้วยเหรอเนี่ยพาม
ก็ต้องมีบ้าง
ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับวันนี้เจและพามขอตัวลาไปก่อน
เอ้ย ก็ไปละ
บ๊ายบาย
พบกับซอง booster ของ Arcana Knockout ชุดเสริมพิเศษที่จะเติมความสนุกของเกม Knockout ให้มากขึ้น ในชื่อ Black Collection Volume หนึ่งในราคาซองละ แปดสิบ บาท จำนวนซองละ ห้า ใบ รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ แบบ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook f o r e n g e a และ Punica